ธรรม,มาวุโทวาดหลวงปู่สาคอธรรม,มาวุโธว,วัดเวลุวันตำบลท่าขันนุนอำเภอท้องผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีแสดงธรรมเมื่อวันที่7พฤศจิกายน2568เป้าหมายในการจัดงานเราต้องการที่จะให้คนมาร่วมทำบุญ มาร่วมประพฤติธ,ธรรมการจัดงานนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ให้ผู้คนที่มาร่วมจัดงานได้มีโอกาสได้รักษาศีลได้มีโอกาสได้ทำสมาธิภาวนานั่นคือเป้าหมายของการจัดงานให้ทำความเข้าใจกับเรื่องของศาสนาให้ทำความเข้าใจกับเรื่องของตัวเองสำหรับที่จะข้ามวัตตัก เป้าหมายอยู่ที่การข้ามวัตตะทางขึ้นเขาไปเมื่อวานนี้เสร็จแล้วไม่ลงทางไหนไม่รู้ไปยังไงทางไล่ผู้พัน์ก็ไม่ไปทางนี้ก็ไม่มามันจะไปลงได้อีกที่หนึ่งก็กิโลสองแล้วมันขึ้นเขาไปตรงนี้ แต่เมื่อเช้านี่ตอนจะตีห้าหรือตอนหกโมงอะไรได้ยินเสียงไม่ไปฮะทางบนเขาจะไปดูก็ไม่มีรอยตามทางแล้วว่ากลับไปทางไร่ผู้พันก็ไม่ได้กลับไปไร้ผู้พันก็ไม่ได้กลับไปจะมาอนุโมทนากระถินนะจะมาเฝ้ายา กันก็วันพุธวันนี้วันที่เก็ดวันพุธนั้นก็ไปที่ไล่ฟา์ม ไปค้นต้นปามเหรอไอ้นั้นไปสองตัวใหญ่ที่ทไรลล่ปามมาไปคนต้นปามต้นเมื่อวันพุธวันที่ห้าวันที่หกก็มวันนี้วันที่เจ็ดวันนี้วันที่หกกลับขึ้นไปจิ้มลงมา ลงมาตรงสวนกบไผ่ข้างไร่ขูจำหลัดที่มีกบไผ่ปลูกใหม่เออกบไผ่มันลอกกบไผ่ไปมระมกกอเกตกอได้มั้มแล้วมันยังเข้าไปอยู่ที่บ้านผู้พัน์ มันเข้าไปไหว้กุฏิไปไหว้รูปหลวงปู่ยังเข้าไปอยู่ที่กุฏิหลวงปู่ที่ไล่ภูพันเข้าไปที่ตรงนั้นตรงที่มันไปเอาต้นต้นปามกินมันยังเข้าไปนั่นก่อนที่จะมานี้พวกไร่ภูพันเขาบอกว่าก่อนมันจะมานี้มันไปแวะนั่นก่อนมันจะไปแวะ แวะกุทิิแวะบ้านใหญ่ของผู้พันไอ้ต้นปาล์มต้นไอ้นั่นนะมันติดกับชายคาอย่างนี้มันเอาลงเอาออกไปทางนี้ได้นะอันจรจัน์มันมันเอาต้นปาล์มไปกินเอาต้นไอนชกต้นตาวต้นตาาไปกิน ต้นเตามันติดใส่คายอย่างเงี้ยมันเอียงอย่างเงี้ยกัะบเบื้องไม่มีเสียสักแผ่นเลยมันไปเล่นอยู่ที่นั่นมาเที่ยวนี่ก็ไปแวะเข้าไปแวะเข้าไปอยู่ที่นั่นประมาณสักครึ่งชั่วโมงเขาบอกมันไปเล่นกันอยู่นั่นไปไหว้ไปอะไรต่ออะไรของเขามันมีรูปหลวงปู่รูปหลวงป,ปู่ฟันกับรูปหลวงพ่อพุธท,ที่อยู่ในบ้านหลังนั้น แต่บ้านหลังนั้นไม่ต้องให้คนกวาดนะมันจะสะอาดกระดานนี้สะอาดบ้านหลังนี้ไม่ต้องให้คนกวาดไม่มีคนไปอยู่นีบ้านใหญ่เขาก็ไปอยู่กันคนงานเขาก็ไปอยู่กันข้างนอกมีรูปอยู่สามรูปสีรป่รูปลูปหลวงปู่ฟั่นลูปหลวงพ่อพุธแล้วก็รูปลุงป,ปูล่าแล้วก็รูปเราอยู่ที่นั่นที่บ้านหลังนั้น มันจะสะอาดเอามือลูบเนี่ยไม่มีทรายเลยในบ้านทั้งๆที่คนไม่อยู่ไม่มีคนอยู่เอามือลูบดูได้บ้านไม่มีทรายมันมีคนนอกโลกมาไหว้มาทำบุญมาสักการะช้างมันยังมาเลย มันผ่านมาแต่ละเที่ยวเนี่ยมันจะต้องแวะเข้าไปบ้านหลังนี้แบบเดียวกับที่มันมาที่วัดเวนี่มันจะต้องขึ้นเข้าไปวัดไอ้กุฏิหลวงปู่ชอบมันจะต้องเข้าไปกุฏิหลวงปู่ชอบมันมาครั้งแรกมันจะมาอ่านป้ายก่อนมาครั้งที่สองนี่ไมอไ่อ่านไปเลยอ่านไปเลยแต่ว่าไปกุฏิหลวงปู่ไปไปทุกเที่ยวที่มา นอกจากมันขึ้นบนเขาเริ่มขึ้นบนเขามไปบนเขาถ้าไปบนเขานี่มันจะลงได้แล้วก็เลยไปนู่นก็ไปนู่น,ไป,น,นไปลงกิโลสองได้หรือจะไปลงแปลงหกก็ได้ลงกิโลสองได้ลงที่เขื่อนได้ไปลงที่นู่นเลยที่เขาเตียนนู่นเลยได้ภูเขาตรงนี้ เราเคยเดินอยู่สมัยก่อนพี่ใหญ่มาร่วมอนุโมทนากระถินมาช้าหน่อยก็ดีกว่าไม่มาถึงมาช้าก็ดีกว่าไม่มาเตรียมงานที่จะสวดมนต์วันที่ห้าวันที่ห้าธันวาคือ ทำเนียมประเพณีปฏิบัติของวัดก็เป็นวันเฉลิมพระชนพรรษาของพระบรมสารุวงศ์ต่างๆทางวัดบวรทางวัดราชบุรีนี่เขาจะจัดเจ็ดวันวันเฉลิมพระชนภรรษาเขาจะอยู่หัวอย่างปีหนึ่งแปดที่ผมมางาน ผมมางานวัน,วนเฉลิมพระชนมพรรษา18เขาจัดงานเจ็ดวันพอวันที่5วันที่6วันที่6ก็เกิดเรื่องอเรื่องสนุกวันที่6ที่เก็ดนี้เป็นเรื่องที่สนุก ธรมเนียมประเพณีปฏิบัติของคณะสงฆ์คือมันผูกติดกันไว้กับสถาบันของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราจะแสดงออกอยังไงในความเป็นคนที่มีชาติมีขอบเขตขันทศีมาขอบเขตขันทศีมาน,นี้มันได้มาจากอะไร มันได้มาจากสถาบันพระมหากษัตริย์ที่นำพารวบรวมหัวเมืองต่างๆก็มาไว้เป็นปึกแผ่นมีขอบเขตขันธสีมาแล้วคณะสงฆ์บัดนตั้งแต่สมัยดึกดำบันมา างพรมหากษัตริย์จะยึดเอาพระสงฆ์เป็นที่ปรึกษาในงานต่างๆหรือมาขโมยวิชาจากคณะสงฆ์มันมีนิทานในชาดกอยู่เรื่องหลังจากสิ้นสุดวิทุนภะที่เป็นเสนาบดี เมืองสาวัตถีพระเจ้าประเสินที่โกศลพอสิ้นสุดเสนาบดีแล้วบันี้สิ้นสุดพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าชาสตูสถาปนาขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ ในระหว่างที่สิ้นสุดเสนาบดีพระเจ้าศัาาตรูก็ยกทัพไปยึดที่นู่นที่นี่ไปเรื่อย <c oughs> เมืองรัชวี <c oughs> เมืองรัชวีแตกเพราะวัชการพามยังมีเมืองอื่นๆอีก พระเจ้าชาตาศัตรูเข้าไปยึดพร,ระเจ้าประสรทิ์นิโกสลบัดนี้ต้องออกรบเองนะบัดนี้เพราะไม่มีเสนาบุดีรบก็แพ้พระเจ้าชาตศตูถึงสองรอบกองทัพหน้าแตกพร,ระเจ้าประสิทธิ์นิโกสลมาลถอยทัพหนี เข้าเมืองพอแตกครั้งที่สองนี่แล้วบานีพระเจ้าประเสนที่โกสงส,สั่งราชบุรุษให้ไปฟังข่าวว่าชาวเมืองเขาจะพูดกันยังไงแม้แต่ในวัดเชตวันนี่ก็ไม่ไหวที่จะส่งราชบุรุษเข้าไปฟังหาข้อมูลหาอะไรต่ออะไรต่างๆ มันมีวันหนึ่งมีพระสงฆ์ที่ท่านจบด้านยุทธ,ธศาสตร์มาองค์หนึง่งแล้วก็มีพระสงฆ์ที่คุ้นเคยกันอีกองค์หนึง่งมาคุยว่าในการลบขราวนี้ทำไมพระเจ้าประเสนที่โกศลที่มีกองกำลังมหืมา เอาชนะพระเจ้า,า,าสัางศัตรูไม่ได้โอ้ยลบอย่างพระเจ้าเปอร์เซนที่กดสนมีเท่าไหร่ก็แพ้เพราะไม่ได้ลบด้วยสติปัญญาพระสงฆ์เขาคุยกันมันใช้คนไม่ต้องมากสองพันคนนี่ก็เก,กินไปแล้วลบที่ช่องเขา ก็แบ่งกองทัพออกมาทับ2สองพันคนแบ่งออกมาให้เป็นสี่กองกองอยู่ซ้ายขวากองทัพหลังแล้วกองทัพหน้าไปท้าลบกับพระเจ้าอศาชา,าติศัตรูใส่คนแค่สองสามร้อยคนแค่นั้นแหละ ไปท้าลบกับพระเจ้าสาสตูเลยวันนี้ลบกันออกมาลบพระเจ้าศาสตูออกจากออกจากคูลบมาออกจากฐานทัพมาพอออกมาแล้วก็ลบแต่ถอยให้มันเร็วโดวยธรรมชาติพระเจ้าสาสตูลบด้วยความห้าวหาญ สุดท้ายมาพอเราพวกเราถอยให้เร็วกองทัพพระเจ้าศัตรูตามไม่ทันแล้ว,ลวเรากาปีกซ้ายปีกขวาลงปิดไม่ให้กองทัพพระเจ้าศัตรูตามมาแล้วมาจะก,กันกับกองทัพหน้าของเราแล้วก็จับเป็นเลย <c oughs> พระเขาคุยกันราชบุรุษที่มาแอบฟังอยู่ข้างหลังกุฏิกระโดดเลย ไปทูลพระเจ้าประเสริฐที่โกศลใน้แบ่งกองทัพใช้คนแค่สองพันคนแบ่งคนออกมาสองสามร้อยคนแล้วก็ไปลบที่ช่องเขานะั้นลอกให้พระเจ้าศัตรูเข้าไปในกองทัพแล้วก็จับเป็นพอพระเจ้าศัตรูตกอยู่ในที่นั่งลำบากเข้าไปอยู่ในลมว้องวงล้อมของกองทัพระเบัด ตัวคนเดียวมองหาใครก็ไม่เห็นนะบ้านนี้สุดท้ายมาก็พอบังคับให้วางอาวุธพอบังคับให้วางอาวุธก็ต้องวางเลยจับเป็นพระเจ้าศาัตูเอามาขังคุกไว้พอมาขังคุกไว้อาทิตย์แรกข้าวก็ไม่กิน ใตะคุกคุกสมัยก่อนเขาขังด้วยอะไรคอกหมูแต่เขาเอาไม้สูงเป็นต้นต้นต้น,ตนมาเรียงบากประกบกันประกบกันเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึนน้นไปแล้วก็วางเรียงข้างบนสุดท้ายมาก็พอมีช่องสำหรับส่งอาหารให้ส่งน้ำให้ส่งอะไรให้ เราไม่กินเพียงทิ้งเพียงทิ้งเขาก็ไม่สนใจนะพออาทิตย์ที่สองพออาทิตย์ที่สามหมดแรงจะเอาไปที่ไหนก็นมาเอาไปจะเอากูไปฆ่าที่ไหนก็นมาเอาไปแล้วจะถวายบังคมพระเจ้าประเสนที่โกศลได้หรือยังได้แต่จริงๆแล้วพระเจ้าประเสนที่โกศลกับ พระเจ้า,าศาสตูแม่ของพระเจ้าประสิิพระเจ้าซาสตูนี่เป็นพี่สาวของพระเจ้าประสิทิ์ที่กกศลหรือเป็นน้องสาวจําไม่ได้ก็คือหลานพระเจ้า,าศาสตูเป็นหลานของพระเจ้าประสิทิ์ที่โกศลพอภายหลังมา อาทิตย์ที่สามก็ยอมทุกอย่างก็เปิดคุกแล้วก็เอาไปเฝ้าพระเจ้าปรเสนที่โกศลให้ถวายบังคมพระเจ้าปรเสนที่โกศลหลานชายเป็นยังไงสุขสบายดีอยู่ไหมสุขสบายดีอยู่ก็เดี๋ยวเราจะให้รางวัลพระเจ้าปรเสนที่โกศลก็เลยให้รางวัล ให้รางวัลด้วยอะไรลูกสาวที่เกิดจากมันลิกาอัคราทเทวีมันลิกาอัคราทเทวีนี่มีลูกสาวทั้งห้าคนไม่มีราชาโอรสมีแต่ราชธิดาตัวไรหูให้ลูกสาวของมันลิกาไปเป็นมหิสีรอง ของพระเจ้าซาสตูพากันมาแปพลพระราชฐานมาอยู่ที่เมืองปัตตลิบุตรเงินพระเจ้าประเสิทธิโกศลก็ได้อาศัยพระคุยกันขโมยวิชาไปเสนอแผนให้พระเจ้าประเสิทธิโกศลถึงจับพระเจ้าซาสตูทั้งเป็นได้ ฉะนั้นถึงว่าศาสตศาสนาพระมหากษัตริย์มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่มาดั้งเดิมอย่างพระนเรศวรก็มีอาจารย์มหาเถรคันช่องเป็นที่ปรึกษาตอนที่ไปลบ ที่ได้ทำยุทธหัตถีนั่นก็พวกแม่ทัพนายกองสี่คนเอาไปขังไว้แล้วพร้อมที่จะอาหารชีวิตใครละมาขอชีวิตให้เพราอาจารย์มหาเถียนคันช่องเป็นคนมาขอชีวิต อัตมาภาพดีใจที่พระองค์ได้ทำยุทธหัตถีแล้วก็ได้ใช้ชนะในมุมหนึ่งอัตมาภาพก็ดีใจขออนุโมทนาสาธุการในบุญในกุศลอันนี้ยิ่งใหญ่นี้แต่สงสัยว่าทำไมได้ข่าวว่าแม่ทัพนายกองทั้งสี่คน ต้องไปถูกจองจำอยู่ไม่จองจาทำยังไงปล่อยให้ข่าเข้าไปตกอยู่ในวงล้อมของข่าศึกข่าไม่เด็ดหัวเด็ดหัวตั้งแต่อยู่ที่หน้าศึกสงครามนั่นกับบุญอยู่แล้วไม่ตัดคอทิ้งตั้งแต่อยู่นู่นกับบุญอยู่แล้ว โอ้ย oh, อันนั้นมันไม่ใช่หรอกเพราะมันเกิดมืดฟ้ามัวดินมาเกิดเขาเรียกว่าโลก,กัมปนาตเห็นดินวันไหวแล้วบันี้ข่าศึกศัตรตูต่างๆก็ต่างก็มองไม่เห็นทิศใต้ทิศเหนือพระองค์มีบุญญาธิการเป็นของพระองค์เอง ที่จะได้ไปลุยกับข่าศึกศัตรูก็เลยไปได้ใช้ชนะมาเนราะบคุบุญญาธิการของพระอ,องค์เฮ้เป็นอย่างนั้นเหรอะเ <c oughs> พราะบุญญาธิการถึงได้ใช้ชนะในการทำยุทธหาาัตถีในโลกนี้เพิ่งมีนี่เป็นครั้งที่สามตอนนั้น ในการทำยุทธหาถีครั้งหนึ่งก็เจ้าเมืองศรีลังกาทำยุทธหาถีได้ชัยชนะเหมือนกันครั้งที่สองกับพ่อคุณรามคำแหงก็ได้ทำยุทธหาถีนี่เป็นครั้งที่สามในโลกต่อไปในภายภาคหน้านี่เขาจะไม่มีกันอีกแล้วอาจารย์มหาเถนขันสอง พอชีวิตแม่ทัพนายกองทั้งสี่คนรอดพ้นไว้น่าจะลงทันดีกว่าพอภายหลังมาแล้วก็ให้ลงทันไว้เวลาไปมีเหตุการณ์งานราชการสงครามอะไรต่ออะไรก็ให้ไปลบถ้าได้ชัยชนะมาก็ปลดทันอันนี้ไปได้แต่ถ้าแพ้มา คันอันนี้ก็จะถึงแก่ชีวิตสุดท้ายมาก็ลงทันให้เปิดลบเมืองมฤตเมืองตะนาวสีแล้วขากลับมาก็เลยมาทำเอาปูนในเต้ามาทำเจดีไว้ที่เขาสูงตรงที่บ้านเก่ามันมีเขาสูงอยู่ลูกเลยมาทำเจดี เอาปูนในเต้าของแม่ทัพในกองต่างๆมาทำกจดีถ้ากลับมาถากลับจากรบเมืองทวายไปรบเมืองทวายนี่เข้าทางผู้น้ำร้อนเข้าไปทางด้านผู้น้ำร้อนเข้าไปทางด้านนี้ด้านบ้านเก่าเมืองเก่านั่นคณะ,ะสงฆ์กับพระมหากษัตริย์ มันมีความเกี่ยวข้องกันมาดั้งเดิมตั้งแต่สมัยทั้งพุทธการแม้แต่ผู้เจ้าสร้างบารมีก็อาศัยไปทำบุญทําทานกับพวกฤาษีชีภัยไปทําบุญกับพระประเจกกับพุทธเจ้าบ้างไปทําบุญกับพวกฤาษีชีภัยบ้างนะการสร้างบารมีนั้นฉะนั้น เกี่ยวข้องกับาศาสนาเกี่ยวข้องกับสถาบันของชาติศาสนามีความเกี่ยวข้องกันพอถึงวันชาติวันข้างหน้าเดือนหน้านี่ก็จะเป็นวันชาติวันพ่อแห่งชาติวันประสูติวันอะไรจะมีวันสำคัญของชาติ การที่เราจะแสดงออกอย่างพระพันปีหลวงสิ้นไปพวกเราก็ได้แสดงออกคือจัดงานเมื่อที่ผ่านมาเราก็จะจัดงานช่วงต่างๆต,ตามโอกาสอันควรที่จะจัดงานนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าอย่างช่วงปีใหม่ เรามีโอกาสอันควรที่จะจัดงานเราจะจัดหรือไม่จัดก็คุยกันไปอีกทีนึงว่แล้วแต่เหตุการณ์ในการจัดงานพวกนี้แต่เป้าหมายอยู่ที่การปฏิบัติหรือเป้าหมายอยู่ที่การประพฤติธ,ธรรมการจัดงานนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ให้ผู้คนที่มาร่วมจัดงาน ได้มีโอกาสได้รักษาศีลได้มีโอกาสได้ทำสมาธิภาวนานั่นคือเป้าหมายของการจัดงานให้ทำความเข้าใจกับเรื่องของศาสนาให้ทำความเข้าใจกับเรื่องของตัวเองสำหรับที่จะข้ามวัตตะเป้าหมายอยู่ที่การข้ามวัตตะในการจัดงานจัดอะไรตัวอะไรทุกอย่าง ถ้าเราข้ามวัตระเป็นเป้าหมายของเราแล้วในการทำงานก็เป็นเรื่องของธรรมดาของการทำงานไม่เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ไม่เป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องที่พอเราจะทำได้พอที่เราจะแสดงออกได้แต่มันก็มีค่าใช้จ่ายบ้างก็เป็นธรรมดาของการจัดงานมีค่าอาหารมีค่า อะ,อะไรตัวอ,อะไรต่างๆค่าถวายพระเน้นค่าเดินทา,างค่าอะไรจิเรก็จัดงานมาหลายปีแล้วเป็นธรรมดาตอนสมัยที่จัดอยู่ที่วัดป่ามณีการกบมีหลวงปู่ท่อนท่านอยู่ก็ได้อาศัยบางทีเราไม่ทันไม่พอบัดใจเราไม่พอเราก็ได้ขอเอาของหลวงปู่มาใส่เข้าไปแต่เที่ยวที่มาจัดอยู่ที่วัดเวนี่มันเป็นของของที่วัดเวทั้งหมด ในการจัดงานก็มีคนมาช่วยมาร่วมมาทำบุญร่วมกันอะไรต่ออะไรก็เป็นธรรมดาฉะนั้นการปฏิบัติหรือการประพฤติธรรมเป้าหมายในการจัดงานเราต้องการที่จะให้คนมาร่วมทาบุญมาร่วมประพฤติธรรมแสดงออกถึงเรื่อง การประพฤติธรรมเป็นหลักในการทำบุญมีโอกาสที่จะได้ทำทานมีโอกาสที่จะได้รักษาศีลมีโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเองร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุนโครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิเลขที่บัญชี7180317071